คือตอนนี้เรามุ่งเน้นมาตลอดว่าอยากให้บอกว่าลูกค้าคือใครให้ได้ถูกไหมแต่คราวนี้ปัญหาคือว่าเรารู้แล้วแหละว่าลูกค้าคือใคร แต่ไม่รู้ว่าเราจะหามันเจอได้ยังไงถูกไหม คืองี้ต้องเข้าใจก่อนว่าในโลกการตลาดเนี่ยมันมี push marketing กับ pull marketing เสมอ push คืออะไร push คือการเหมือนเอาเซลล์ไปวิ่งอะ ในโซเชียลมีเดียก็เหมือนผลักโพสต์ไปให้ลูกค้าเห็นอะ feeding post เข้าไป ยิง ad อะไรเอ่ยไป แต่ว่า pull marketing เหมือนการที่เราเปิดเปิดหน้าร้านตั้งรับอะเหมือนเปิดเว็บไซต์ Google ถ้าในออนไลน์นะ แต่จริงๆก็เหมือนเปิดหน้าร้านตั้งรับ ทั้งออฟไลน์ออนไลน์เหมือนกัน คือมี push กับ pull เสมอ คราวนี้เนี่ยแล้วทำยังไงถึงจะเจอลูกค้าที่มันใช่ เรารู้แล้วแหละว่าคนคนนี้คือเราอยากให้เขาเป็นลูกค้าเราหรือเขาน่าจะเป็นลูกค้าเราแน่ๆ มีวิธีการหนึ่งเราแค่นำเสนอให้บริการ แล้วก็หลักๆ คือการทำโพสต์ที่มีมูลค่า เพื่อดึงดูดลูกค้ากลุ่มกลุ่มนี้เว้ย เพราะเพราะอะไร เพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเราทำ push marketing เรา feeding ไปหาลูกค้า เหมือนเราเอาเซลล์ไปวิ่งอ่ะลูกค้าเขาฟังแล้วเฮ้ยเออมันเรื่องของเรานี่หว่า เฮ้ยเราอยากได้สินค้านี้เราอยากได้บริการนี้เขาก็แค่เดินตามเรามา เหมือนกันกับ pull marketing ถ้าถึงเวลาเนี่ยเราเปิดร้านตั้งรับไว้อะลูกค้าเขาต้องการในสิ่งที่เขาต้องการ เขาก็จะวิ่ง search หาเราจนเจอเว้ย เพราะฉะนั้นวิธีการทำการตลาดที่ตรงถึงกลุ่มลูกค้าที่เราต้องการได้ดีที่สุด คือการทำโพสต์ที่มีประสิทธิภาพ การทำคอนเทนต์ การสื่อสารที่ตรงกลุ่มเป้าหมายจริง ๆ และเอาอกเอาใจคนที่เป็นลูกค้าเราจริง ๆ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เรา feed โพสต์ไปหาเขา เขาก็จะเดินตามเรามา หรือเราเปิดร้านตั้งรับ เขาก็จะวิ่งหาเราเองเสมอ เพราะฉะนั้นวันนี้ Content is King เสมอ